สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลสองทับสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูฟางอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย หนูน้อยนักคิดวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็มาดูว่า เอ๊ะวิทยาศาสตร์ที่ครูฟางให้ทดลองการปลูกถั่วเขียวไปนะคะ เด็กๆก็สังเกตการเจริญเติบโตของถั่วเขียวด้วยนะคะ ว่าเมล็ดถั่วเขียวที่เราเพาะอ่ะมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะพอตอนแรกเป็นถั่วเขียวแล้วพอมันโตโตโตขึ้นมันจะกลายเป็นอะไรบ้าง ถั่วเขียวสามารถแปลงร่างได้หลายๆอย่างนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ เป็นกิจกรรมแว่นขยาย เด็กๆรู้จักคำว่าแว่นขยายไหมคะ แว่นขยายก็คือ นี่แน่ แว่นขยายเวลาเราขยายสิ่งเล็กๆส่องลงไปที่ อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ เราก็จะเห็นว่ามันขยายใหญ่ขึ้นนะคะ อ่ะ เหมือนแก้วตรงนี้ อ่ะ ฟังให้ดูเลย นี่ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ เห็นแก้วไหมอ่ะ ตอนแรกครูฟางเอาแก้วออก แก้วมันจะแค่นี้ใช่ไหมคะ พอครูฟางใส่แว่นขยายไปเป็นไงคะ อ่า มันใหญ่ขึ้นเลย ช้อนเหมือนกัน ช้อน ช้อนแค่นี้ใช่ไหมคะ พอครูฟางใส่แว่นขยายไปเห็นไหมคะ เป็นไง ใหญ่ไหมคะ อ่า แว่นขยายก็จะทำให้ช้อนเรานะคะ ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้คือ แว่นขยายนะคะ แต่เราจะไม่ใช้วันนี้ เราจะใช้เป็น นี่ เป็นอะไรคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่ากับ แก้วเปล่า แก้วจริงๆนะคะ เด็กๆถ้ามีอุปกรณ์ทำได้ง่ายๆที่บ้าน แล้วก็มีช้อน อ่ะ ช้อนสองคัน ฟางเตรียมแก้วไว้ ฟางเอาช้อนใส่แก้ว เด็กเห็นช้อนไหมคะ ช้อนเป็นยังไง อ่า มันก็ยังอันเล็กๆเหมือนเดิม แล้วถ้าครูฟางใส่น้ำลงไปในแก้ว อ่า ฟางค่อยๆเทน้ำลงไปในแก้วนะคะ เทไปเทไปนิดนึงนิดนึง อ่ะ เกือบเต็มแก้วเลย นะคะ แล้วครูฟางก็มีช้อน วางช้อนเข้าไปเด็กๆมาดูนะ ดูว้าว ยังไงคะ ช้อนเรา ใหญ่ขึ้นไหมเอ่ย อ่า ช้อนก็จะใหญ่ขึ้น แล้วมาเปรียบเทียบกันกับแก้วที่ไม่มีน้ำ อืม เด็กๆดูแก้วสองใบนี้นะคะ แล้วก็ดูตรงช้อนนะ ช้อน เด็กๆดูซิว่าแก้วที่ใส่น้ำเปล่ากับแก้วที่ไม่ได้ใส่น้ำเปล่า เมื่อเรานำช้อนวางลงไป อันไหนจะเป็นภาพใหญ่ อ่ะ ฟางหมุนให้ดูเลย ภาพไหนช้อนจะใหญ่กว่ากัน อ่า ก็จะเป็นแก้วที่ใส่น้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการทำแว่นขยายเราสามารถทำได้เองโดยการใช้น้ำนะคะ เพื่อส่องเข้าไปว่าให้ดูจากวัตถุเล็กๆนะคะ ที่เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นแต่พอเราเติมน้ำเข้าไปเป็นไงคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดของช้อนมากขึ้น ช้อนก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้เรียกว่าการใช้แว่นขยาย หลักการเดียวกันเลย แว่นขยายก็จะคล้ายๆกับการเติมน้ำแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ครูฟางนำมา สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปทดลองที่บ้านนะคะ หรือให้คุณแม่คุณพ่อช่วยทดลองด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดี